สวัสดีค่ะแม่จังมาอีกแล้วจ้ะเพิ่นจ้ะมามื้อนี้ ได้อันหมูน้ำตกจ้ะ บ่เป็นหมูน้ำตกตับหวาน <laughs> ตับหวานค่ะขอโทษขออภัยค่ะนี่ค่ะ ตับหวานตัวตัวตัวชิ้นตัวโตนะทุกคนเนาะนี่ มาค่ะมาบ่เว้าอะไร มีใบอันนี้ผัก อืม ใบผักปลูกเองอืม เม่นนี่พี่น้อง เย็นคักจ้ะ ไม่เห็นลูกอมมันเย็นป่ะค่ะอืมญี่ปุ่นเย็นครับ อืม อันกินลูกอมจ้ะ นี่ผักเล่นนิดที่ปลูกไว้นะคะนั่นสิได้กินหน่วยบ่บ่ค่ะก็เลยเอานี่มันมากินเบียร์มากินค่ะทุกคน เบียร์มากินแซ่บนะ กัน คนทางบ้านบ้านแม่จางห้องอันคล้ายๆผักผักกาดซ้อมนะคะทุกคนจ้ะผักกาดซ้อมหน่อยแซ่บดีกินกับลาบกับป่นกับเจียวกับหยังได้หมดเนาะ แต่อันมันเป็นผักหยังฮะคนนั้นผักกลางเพิ่นห้องผักหยังค่ะ ผักกาดซ้อมกวางตุ้งบ่ค่ะนะคะเบี้ยมันน้อยๆคล้ายๆกันเลยค่ะแซ่บ มือแม่จัง ซอยบักพริกใส่น้ำนะคะเนาะทุกคนเนาะ อืมไม่เลยค่ะโอ้ตอน นะ อืม อืม ผักอันนี้ก็ มีหน่อยหนึ่งค่ะใบ ข้าวตอก เดี๋ยวไปเก็บไปหรอกไม่ได้ไปเก็บเชื่อค่ะพี่น้อง เก็บงามงาม นี่ปลูกไว้มันยำมันยำเนาะ มันผักญี่ปุ่นอะไร ผักญี่ปุ่นกินมันนั่นค่ะแซ่บแบบกินกับลาบไปแซ่บเลยตรงมา กับลาบแซ่บ สุกี้เนาะ โอ้ยสะอ่อนตอนเลยค่ะทุกคนเนาะ มันใหญ่อยู่แต่ว่าแม่จังเฮ็ดบางๆนะคะเนาะลูกคำคำตาสวยเหรอ อืม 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 เหม็น <laughs> มันเกิดทั้ง ทั้งเย็นปันปันอมลูกอมเลยค่ะ อืมอืม อืมทานเลย เขาจะ เอาประดับนะคะ ประดับน่ากินเนาะ เพิ่นว่าวิตามินเย็นๆนะคะขายแม่พันธุ์มันนะเขาต้องซื้อแบบอยู่ร้านไทยหรือว่าร้าน อ่าพวกกันแขกมากินมันจะบ่บ่เย็นไหมคะ เขาเอาไปเน็บ ตัวนี้ตัวนี้ มา หอมนี่จ้ะมันจังเอามาเน็บไม่ใช่หรอ มันจังใส่ลาบมาแล้วบ่ บ่นะ มาจังใส่ลาบหมดแล้วเหรอหรือเอาไว้ไหน มันคือเอามาหลาย เอาหอมใบมดขนาดทุกคนจ้ะอันนี้เป็นคนละหอมกันนะมันจะเย็นเย็น ต้องไปซื้อร้านไทยหรือว่าร้านนั้นมามากินแล้วก็มาเหน็บไว้นะคะเนาะ ปลูกง่าย อืม ถ้าผักอันนี้ไม่ได้ซื้อมาเอง อืม อืม อร่อย ให้บอกพริกเขียวใส่น้ำนะคะ อืม อืม มันแบบว่าใส่ขาวเลยค่ะ เห็นแต่ตอน อืม อังไก่มันสิมัก ปลูกใส่กระถางนะพี่น้อง มันก็ได้บ่ใครบ่เป็นหน่วยมันไหม บ่เป็นหัวค่ะ เนาะเขาสิมักปลูกใส่ดินเห็นไหมคะ เห็นหัวหนึ่งขึ้นตะปอยอยู่ค่ะ แม่แจงก็บ่เคยปลูก ลองปลูกไปจั่งซั้นนะ อืม กล้ากินเบี้ยมันสิแซ่บเนี่ย ซื้อเม็ดมากล้ากินเบี้ยมันค่ะกับลาบกับป่นกับแจ่วแซ่บหมด ตำบักหุ่งบักหอยได้หมดค่ะ อืม มันจุ่มกันมา บางมันจะบางให้ตอนบางๆเลย อืม อร่อย พาไปเก็บผักให้ น้ำผัก ญี่ปุ่นแต่มันออกสมๆเปรี้ยวๆเยอะหน่อยนึงนะคะคนค่ะ ไม่เหมือนรสชาติบ้านเราเท่าไหร่ แต่หอมด้วยอ่ะ เนี่ยเขาจะออกเปรี้ยวจักหน่อยนะ มันน้ำดินบ่คือจังไง อืม บำผักอะไร อืม อืม ครับผักกัน อืม ผักปานเนาะ ญี่ปุ่นเขาก็กินตับตับสุกตับดิบเด้อค่ะแต่ว่าเขาจะจ้ำซอสเห็นไหม เขากินซาชิมิเนาะมันซาชิมิ มันซอส เขาก็กินเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ที่เขากินดิบแต่เห็นแต่ตับตานี่นะ อืม ผัก อืม ถ้าอันนี้เนี่ยมันเย็นพอจ้ะ <laughs> อืมประดับนะ มันงามแม่จังก็เลยตัดออกมาให้มันโปร่งเห็นไหมคะทุกคน งามงาม โอ้ตอนแต่ละตอนนี้นะ ตอน อืม อืม ขึ้นมาจากหน่อยกันนะเย็นกระซัง อืม <laughs> เปปเปอร์นะหนึ่งผักหนึ่งนะค่ะ อืม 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 น้ำหวานดีจ้ะ ลวก ให้ร้อนๆเนาะ มันสุกละบ่ให้มันแข็งเอาลงน้ำแข็งแล้วเนาะเนาะลงน้ำเย็นสะดุ้งเนาะ นุ่มๆบ่แข็งค่ะ บ่แข็ง แม่จังก็บ่ซอยหน่อยนั่นพร้อมค่ะบ่ซอยหนาไหม มันยิ่งซอยหนาแล้วคือน้ำร้อนยิ่งหนา ให้บางๆใหญ่ๆบางๆ ถึงน้ำร้อนแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วค่ะ ค่ะค่ะ อื้อหือ ขาชักเล็กไม่กินตับบ่เสีย <laughs> จ้ะ อืม อืม เอาผักนี่ ปุ่มใส่ปุ่มใส่มือละผัก อืม เนาะ แม่งเขามาถึงไหน แม่งมา อืม มันยุ่งบ่มันไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาน้ำผัก ยุงเข้ามาตัวเดียวก็ตื่นกันทั้งบ้านนะอยู่นี่ <laughs> อืม อืม จ้ะ อืม อืม อิ่มจ้ะ อืม อืม จูงกันมาเลยหลังใจ อืม นะคะกันมานั่น อืม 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 อืมมาได้แล้วจ้ะ อืมมันก็ น้ำผสมมันเย็นนิดจังหน่อยยังเย็น ยกถ้อย <laughs> อืมแซ่บค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้กับพ่อแค่นี้กันนะคะเนาะทุกคนค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชม กินบะแซ่บกินบะนวดต้องขอโทษขออภัยนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย